เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องการสตรีมมิ่งแบบ UDP นะครับ User Datagram Protocol นะครับ ตัวนี้คือก็มีความรวดเร็วแต่ว่า เป็นโปรโตคอลที่ไม่มีการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับนะครับ คือส่งเลย นะครับ ตอนนี้เราจะ stream กล้องจาก Windows นะครับมาที่ Linux นะครับ คือโดยปกติเนี่ยคือเราใช้FFmpeg นะครับ FFmpeg เนี่ยมันติดตั้งได้ทั้งฝั่ง Windows นะครับ แล้วก็ฝั่ง Linux นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าจอนิดหนึ่งนะครับ FFmpeg เนี่ยผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเราเรียก FFmpeg นะครับ เราตั้ง path ไปเรียบร้อยแล้ว มันก็จะยังไม่มี option คำสั่งมันก็ยังไม่ทำงานนะครับ มันสามารถที่จะดูกล้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจำได้ไหมครับที่เคย แนะนำไปที่เป็นตัว RTMP Stream นะครับ RTMP Stream ก็คืออยู่ใน ของเก่านะครับ ผม stream ไปนะครับ stream กล้องขึ้นไป คราวนี้ตอนนี้เนี่ยเราจะ stream ด้วย UDP นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะทบทวนเกี่ยวกับ RTSP นะครับ ก็คือการดูกล้องนะครับ การดึงภาพมาดู คราวนี้ตัว FFmpeg เนี่ยมันก็สามารถดูได้ ผมจะยกตัวอย่างจะดูประเทศนี้ นะครับ ผมก็ใช้ ffplay นะครับคำสั่งของมันก็จะเป็นในรูปลักษณะนี้นะครับ ffplay แล้วก็ตามด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เป็น RTSP นะครับ อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ffplay แค่นี้ครับง่ายๆ นะครับ นี่คือประเทศอิตาลีนะครับณตอนนี้ยังไม่สวมหน้ากากเลยนะครับ อันนี้ทำยังไงมันเต็มจอเลย นี่นะครับ มันจะมี option ที่ว่า ตอนนี้ผมก็ต้อง เคลียร์นะครับ จัดการงานก่อนนะครับ ผมก็ต้องปิดก่อน ผมต้องใช้ option เพิ่มเติมนะครับ จบการทำงานไปก่อนนะฮะ อันนี้ลองซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ option X ก็คือขนาดหน้าจอนะครับ เราต้องการแค่ สมมติว่า800นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ขยายได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า อันนี้เป็นการดึง ก็คือกล้องตัวนี้เป็นกล้องวงจรปิด RTSP เนี่ยมัน stream อยู่ตลอดเวลานะครับเราสามารถดึงมา เพื่อที่จะมาดูนะครับ ถ้าเรารู้ที่อยู่กล้อง นะครับ แล้วกล้องนั้นไม่มี password ที่จะป้องกันเอาไว้ก็คือปกติจะมี username colon password at sign แล้วตามด้วย IP นะครับ ปกติถ้ากล้องวงจรปิดทั่วไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราจะ stream ขึ้นไป นะครับ โดยเราจะทดลองนะครับ ตอนนี้เรายังไม่พูดถึงการทำงานเกี่ยวกับด้านโค้ดนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง Linux ที่เป็นโค้ดนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในคราวต่อไปเรื่องโค้ด แต่ผมจะยกตัวอย่างเรื่องคำสั่งก่อน นะครับ เดี๋ยวลองทดลองดูนะครับคำสั่งที่จะ stream ขึ้นไปนะครับ ก็คือ มาดูทางฝั่ง Windows ก่อนนะครับ การ stream เนี่ยเรา stream จากไหนครับ สังเกตนะครับ I นะครับ input นะครับ video เท่ากับ อันนี้คือชื่ออุปกรณ์ของเรา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้กล้องเราต่ออยู่เนี่ยมันอุปกรณ์เราชื่ออะไรบ้าง เราก็สามารถใช้คำสั่งเนี่ย dump ดูได้นะครับ อุปกรณ์มันจะออกมานะครับ ผม dump เข้าไปก่อนนะฮะคำสั่งนี้ปุ๊บตอนนี้กล้องของผมเนี่ยมี 2 กล้องนะครับ มี UVC กับมี VGA VGA Webcam คือกล้องที่ติดอยู่กับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือตามภาพนี้ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็ UVC ก็คือกล้องตัวที่ USB ที่เอามาต่อนะครับ ผมจะ stream ไปทีละกล้องก่อนนะครับ คือ stream ไปทีละกล้องก่อนนะฮะ ก็คือ เรากำหนด port นะครับ ในการที่เราจะ stream ไปเครื่องไหนครับ ผมจะ stream ไปเครื่อง ตอนนี้ผมอยู่ที่เครื่องโน้ตบุ๊กผม 34 stream ไปที่เครื่อง IP.38 นะครับ โอเค ผมก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมขอยังไม่ยกตัวอย่างเรื่องเสียงนะครับ เรื่องเสียงเดี๋ยว Audio เนี่ย มันเอามาพ่วงได้ แต่ตอนนี้จะเอาเป็นภาพก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอเป็นกล้องแรกก็คือกล้องที่ติดกับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือจะ stream ตัวนี้ขึ้นไป กล้องตัวนี้นะครับคำสั่งนะครับ ไปที่ C ก็ได้ครับ เพราะเราตั้ง path ไปแล้วนะฮะเพื่อให้ดูง่ายนะครับคำสั่งนี้นะครับ Copy มาเลยนะครับคำสั่งตัวนี้เดี๋ยวรวบรวมไม่ให้นะครับ ตอนนี้ผมทดลองว่าตัวที่มันโอเคมัน latency มันต่ำที่สุดนะครับ สังเกต IP นะครับ ตัวนี้ครับที่กล้องผมเนี่ย input เป็นวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ระบุให้มัน ultra fast นะครับ zero latency นะครับ ตัวนี้เป็น option ของ host rate นี่คือเป็น 10 เฟรมต่อวินาที อันนี้เป็น buffer นะครับ ขนาดข้อมูลนี้ขนาดหน้าจอที่แสดงนะครับ ตัว A พวกนี้จะไม่ใช้ตอนนี้เป็น audio นะครับ เพราะเราไม่ได้พ่วงตัวไมค์เข้าไปด้วยนะครับ โอเค ผม enter นะครับปุ๊บกล้องมันเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้กล้องเปิดนะครับ กล้องเปิดแล้วเนี่ย เป็นกล้องบนโน้ตบุ๊กนะครับ เสร็จแล้วในฝั่ง Linux นะครับ ฝั่งที่รับเนี่ยก็คือเครื่อง 38 นี่นะครับ IP 38 นะครับ มาที่พร้อมคำสั่งนะครับ terminal ของมัน เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาดูการแสดงผลมันดึงมาดูกล้องนะฮะ ผมก็จะต้องไปใช้คำสั่ง UDP ถูกไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะของ Linux จะเป็นตัวนี้นะครับ Copy ครับแต่คำสั่งนี้มันจะไม่ลดการ delay ลองดูนะครับแปดรอสักพักนะฮะ ตอนนี้มาแล้วนะครับ กล้องมาแล้ว ผมยกมือแต่ยังช้าอยู่นะครับ delay นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกตัวหนึ่งเป็น option อันนี้กล้องมันอาจจะมี ข้อมูลที่แบบว่า มันมีแตกๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ต้องปรับค่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวที่มันมี option นะครับ flag ตัวนี้นะครับที่ช่วย นะครับ USB port ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ Copy นะครับ มาที่ฝั่ง Linux นะครับ ลงคำสั่งนี้เข้าไปนะครับ ลอง stream มาใหม่นะครับมาแล้วครับ มาแล้ว โอเคนะครับ อันนี้มันจะเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย นะครับ แต่ก็ยังมีภาพแตกๆบ้างนะครับ เพราะว่า UDP นะครับ การส่งข้อมูลมันจะไม่เหมือนพวก RTSP นะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการจะ stream อีกกล้องหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขอ กลับมาที่ Windows ก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้เรา stream ตัวนี้ไปแล้วนะฮะ ถ้าเราจะ stream อีกกล้องหนึ่ง นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับ อุปกรณ์ก็คือชื่อกล้องใหม่กับ port นะครับ เพราะว่า port เนี่ยมันจะใช้ ตัวละ port นะครับ แยกกัน ดังนั้นผมก็จะมาทำการ Copy คำสั่งนี้นะครับ ที่เราส่งครั้งแรกเนี่ยนะฮะ คำสั่งนี้นะครับ Copy นะครับคำสั่งมันมี option มากมายครับ เดี๋ยวต้องลองหาใน FFmpeg นะครับ ตัวนี้นะฮะ ผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่ 2 ก็คือเป็น USB ที่เป็น UVC Camera นะครับ Copy ขึ้นมานะครับ ใส่ในนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาเสียงด้วย Dummy Audio เนี่ยนะครับ นี่ผมทดลองไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เสียงก็ จะพูดตามมาใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราจะต้องเปลี่ยนพอร์ตตัวนี้เป็น 5001 แล้วกัน นะครับ ตัวนี้ทั้งหมด Copy นะครับ ตัวนี้ยังคง stream อยู่นะครับ อันแรก อันที่ 2 เราเปิดหน้าต่าง CMD มาอีกตัวหนึ่ง นะครับ แล้วผมพ่นคำสั่งนี้เข้าไปทีหนึ่ง นะครับ Stream กล้องที่2เปิดแล้วนะครับตอนนี้กล้องผมเปิดแล้ว นะครับเดี๋ยวเรารู้ว่ากล้องนี้มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็ไปที่ตัว Linux ฝั่งที่รับนี่นะครับฝั่งนี้นะฮะ38ตัวนี้เรา stream กล้อง2ไปแล้ว ฝั่งที่38เนี่ยเราก็มาเปิด นะครับ terminal ขึ้นมานะครับแล้วคำสั่ง ffplay นะครับ ffplay ตัวนี้นะครับของ Linux นะครับ อย่าลืมเปลี่ยน IP ด้วยนะครับเมื่อผมทดลองก็คือเป็น501ครับ IP เป็น38นะครับ โทษทีครับต้องเป็นคำสั่ง ffplay ตัวเดิมนี่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนพอร์ต เป็น501นะครับ วางนะครับ ลองเปิด terminal ใหม่ตัวนะครับ มันจะไหวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู ครับ 5,000 รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องการเขียนโค้ดนะครับโค้ดก็มีนะครับอันนี้กล้องนี้มาละกล้องด้านข้างจะเห็นว่าพัดลมผมหมุนอยู่นะครับผมหมุน กล้องให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็ปิดพัดลมนะครับ กล้องอีกกล้องโน้ตบุ๊กตามมาแล้วนะครับตัวนี้ก็กล้องโน้ตบุ๊กนะครับ โอเค ครับอันนี้กล้องหนึ่งนะครับ การเขียนโปรแกรมก็เช่นกันก็คือการเขียนโค้ด เราก็สามารถโชว์ได้ทีละกล้องและโชว์พร้อมกัน2กล้องได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเขียนโค้ดกันในคราวหน้านะครับแต่ตอนนี้เราจะทดลองให้ดูก่อนว่าคำสั่ง FFmpeg สามารถที่จะ stream ได้แล้ว สามารถที่จะ stream ได้ทั้งหมดก็คือทั้งเป็น RTSP ด้วยนะครับแต่ RTSP นี่จะ ดีกว่านะครับจะรวดเร็วกว่านะครับแต่ UDP นี่ต้องปรับนิดนึงนะครับปรับ อันนี้คือยังจูนต้องจูนเพิ่มเติมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ไปก่อนตัวหนึ่งนะครับปิดไปทีละตัว นะฮะ โอเคนะครับตามหลักการนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวนี้ใช้1พอร์ตตัวนี้ใช้พอร์ตหนึ่งพอร์ตนี้แล้วแต่เรานะครับเราจะ แก้ไขก็ได้อย่างเช่นสมมุติผม จะ stream ขึ้นไปใหม่เนี่ยเป็น พอร์ต1 2 3 4เดี๋ยวมาลองดูนะครับผมจะเคลียร์ตรงนี้ก่อน Ctrl C ไปก่อน นะครับ terminal นี้ฝั่ง Windows นะครับก็เคลียร์จบการทำงานไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ขอยกตัวอย่างแค่เหลือกล้องเดียวนะครับ ผมก็จะมาใช้ตัวกล้องที่เป็น USB แล้วกันนะครับกล้องที่2ชื่อว่า UVC Cam เนี่ยเป็นพอร์ต ผมจะเปลี่ยนเป็น 1 2 3 4 นะครับแก้ไข buffer มันนะฮะ 1234 นะครับ เสร็จแล้วทางฝั่ง Linux นะครับ ฝั่ง Linux นี่ขอปิดหน้าต่างเปิดไปใหม่นะครับ เคลียร์ใหม่ เปิด terminal ขึ้นมานะครับ terminal ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวโค้ดได้ไว้คราวหน้านะครับ ฝั่ง Linux เนี่ย ผมจะใช้ ฝั่งนี้นะครับ 38 เนี่ย ก็คือ fplay นะครับ ffplay นะฮะ ffplay นะครับ เพื่อแสดงนะฮะ ffplay ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรา จะใช้เป็นธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ ผมแนะนำเป็นตัวลองธรรมดาดูนะครับ แก้ไขพอร์ตนะครับ IP ถูกแล้วนะครับ IP เครื่องนี้ 38 นะครับ พอร์ต 1234 อันนี้เป็นธรรมดาไม่มี option มากรองพวกฟิลเตอร์พวก latency พวกความเร็ว พวก bitrate ต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวข้อมูล ฝั่งนี้ Windows ก็ยังคง stream อยู่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะ ครับ พัดลมหมุนอยู่นะครับ ตามนี้นะฮะ โอเค โอเคนะครับ พอจะเข้าใจเรื่องการ stream เบื้องต้น โดยใช้ UDP นะครับ โปรโตคอลตัวนี้นะฮะ ซึ่งที่เราเคยทำมามันจะมี RTSP และ RTMP ส่วนกล้องวงจรปิดทั่วไปเขาจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกสักประเทศหนึ่งก่อนว่า ตัวนี้จะดูได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ Copy อันนี้ ดูด้วยคำสั่ง FFmpeg นะครับ อันนี้มาที่ Windows อันนี้เป็นตัว อ่านนะครับ ต้องใช้ ffplay ถูกไหมครับ ffplay นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ผมจะใส่ option ไปเพื่อไม่ให้มันเต็มจอนะครับ x สักประมาณ 800 พิกเซลนะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่ากล้อง ไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองที่ใหม่นะฮะ ลองที่ใหม่ดูก็หมายความว่ากล้องอาจจะมีปัญหาอะไรทางฝั่งส่งนะครับ ลองดู อิตาลีบ้างนะครับ Copy ครับเอาตัวคำสั่งเดิมขึ้นมานะครับ แก้ตรงนี้เป็น ตัวใหม่นะครับ อิตาลีนี่วางนะฮะ นี่นะครับ มาแล้วครับนี่ก็คือ กล้องใช้ได้นะครับอันนี้เป็น กล้องสาธารณะนะครับ โอเคนะครับลองตัวอีกสักตัวหนึ่งเมื่อกี้ ที่มีคนอยู่ ร้านกาแฟรัสเซียน่าจะได้ Copy นะครับเดี๋ยวผมจะลองดู โอเคนะครับแก้คำสั่งนี้ ครับแล้วเดี๋ยวเวลาเรามาเขียนโปรแกรมเราจะใช้ตัวที่เรียกคำสั่งอย่างนี้ได้ นะครับก็คือเราจะใช้ sub process โอเคนะครับตัวนี้ นะครับเราจะใช้เนี่ยร้านกาแฟนะครับ RTSP นี่ค่อนข้างที่จะ ใช้กว้างขวางกว่านะครับแต่ UDP ก็โอเคนะครับก็ใช้ได้แต่อยู่ที่การจูนว่าเราจะจูนได้ดีไม่ดีนะครับและตอนนี้มีเทคโนโลยีของ Zero MQ ซึ่ง Zero MQ เนี่ยกำลังศึกษาอยู่แล้วเดี๋ยวมันเป็น ตัวที่เขาบอกว่าดีมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวที่ส่งผ่าน MQTT ด้วยนะครับเดี๋ยวรอพบกันในโอกาสหน้านะครับตอนนี้ก็ขอจบ วิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ